สวัสดีครับกลับมาพบเจอกับผมหนึ่งยุคลวิเศษสังกับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทาง ช่องจาม .com นะครับสถานการณ์การเมืองในวันนี้ติดตามการถ่ายทอดสดที่อาคารรัฐสภานะครับไม่รู้เลยครับว่าทางออกวิกฤตการณ์ของประเทศไทยณขณะนี้จะเดินไปสู่ทิศทางไหนอย่างไรนะครับเรามาดูที่เหตุการณ์แรกกันก่อนนะครับต่อเนื่องจากเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับกลุ่มคณะราษฎรเดินขบวนจากแยกสามย่านนะครับไปที่สถานเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมครับนำไปโดยคนนี้เลยฮะตอนนี้ต้องบอกว่าชื่อเธอเนี่ยฮอตเป็นอย่างมากนั่นก็คือนางสาวภัสราวรีถ้าพูดชื่อจริงหลายคนอาจจะนึกไม่ค่อยออกหรือบางคนถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ยต้องรู้จักก็คือคุณมายนะครับคุณผู้ชมครับนำมวลชนเคลื่อนขบวนไปที่สถานทูตเยอรมนีแล้วก็เป็นตัวแทน1 ใน 3 คนนะครับเข้าไปยื่นหนังสือ ให้กับเจ้าหน้าที่ของสถานทูตหลังจากนั้นเธอก็ออกมาให้สัมภาษณ์แบบเด็ดเดี่ยวและกล้าหาญเลยนะครับ บอกว่าหลังจากนี้ไม่กลัวแล้วว่าจะต้องถูกจับกุมดำเนินคดีอะไรก็ตามแต่นะครับเพราะเราเดินทางมาไกลมากเธอใช้คำว่าเราเดินทางมาไกลมากนะครับ โดยบอกว่าการเคลื่อนไหววันนี้ขอให้รัฐไทยรู้ว่านี่คือการบีบบังคับของรัฐไทยเอง เราเคยบอกไปแล้ววันที่ 21 หากนายกไม่ลาออกและไม่ปล่อยเพื่อนของเราข้อเรียกร้องของเราก็จะไปไกลกว่ารัฐบาลวันนี้การเดินขบวนของเราได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขอให้พี่น้องชื่นชมตัวเองพร้อมกัน พร้อมกับบอกนะครับว่านี่คืออำนาจของราษฎรขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านเชื่อมั่นและศรัทธาในอำนาจของตัวเองเข้าไว้การต่อสู้ของเรายังไม่จบแน่นอนในฐานะพลเมืองไทยเราจะเฝ้าจับตาดูข้อเรียกร้องของเราหากไม่มีการตอบสนองอีกเราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง คุณผู้ชมครับที่ผมเอาเคสของ มายภัสราวลีและกลุ่มผู้ชุมนุมที่สถานทูตเยอรมันเมื่อคืนมาให้คุณผู้ชมดูเนี่ยผมกำลังจะบอกอะไรคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับตอนนี้สภาเขากำลังวุ่นกันอยู่ว่าจะลาออกไม่ออกยุบไม่ยุบแก้รัฐธรรมนูญทำประชามติอะไรก็ตามแต่นั่นคือสิ่งที่สภาพูด อันนี้สำคัญ มายบอกว่าในเมื่อ รัฐไทยเธอใช้คำว่ารัฐไทยไม่ฟังเรา เราก็เลยต้องไปไกลกว่ารัฐบาล แน่นอนครับข้อเรียกร้องที่ยื่นให้กับสถานทูตเนี่ย เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์แต่เอามาอ่านไม่ได้ ว่ากันตามตรงนี้แหละ ผมกำลังจะบอกคุณผู้ชมว่าอะไร มายเนี่ยกำลังบอกว่าที่ผ่านมาเราเรียกร้องให้คุณลาออกไง แต่คุณไม่ฟังเรา เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงไปไกลกว่าสิ่งที่เกี่ยวกับรัฐบาลแล้ว ผมกำลังจะหมายความว่า สถานการณ์ข้อเรียกร้องมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก วันนี้สภากำลังถกเถียงกันอยู่ว่าจะหาทางออกอย่างไร แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าสภาก็ไม่ได้มีการพูดถึงเหตุการณ์ที่สถานทูตเยอรมัน สภาก็ไม่สามารถพูดถึงข้อเรียกร้อง ที่ปรากฏอยู่ในเอกสารที่กลุ่ม ราษฎรเขาเอาไปยื่นที่ สถานทูตเยอรมัน พูดกันง่ายๆฝั่งผู้ชุมนุมว่าอย่าง ฝั่งสภารัฐบาลก็คุยกันอย่างหนึ่ง วันนี้ ข้อเสนอ กับการแก้ไขปัญหามันยังจูนคำถามกับคำตอบไม่ตรงกันเลยนะครับ คือผมกำลังจะพูดว่าไงดีเหมือนกับราษฎรกลุ่มนี้เขาถามอย่างหนึ่งอะ รัฐบาลกับสภาตอบอย่างหนึ่งอะ มันไม่ใช่ว่าเขาถามมาแล้วคุณตอบไม่ได้หรือคุณไม่ให้คำตอบเขาแต่ตอนนี้สถานการณ์ของประเทศไทยยุคลต้องพูดคำนี้นะครับ ไอ้ฝั่งนี้ก็ถามอย่างหนึ่งไอ้ฝั่งนี้ก็คุยกันอย่างหนึ่ง นะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันจะแก้ไขปัญหาได้หรือไม่ล่ะคุณผู้ชมก็ต้องพิจารณาดู เดี๋ยวเราจะดูกันว่าที่สภามันมีอะไรบ้างวันนี้ผมจะสรุปให้ฟังเลย นะ ย้ำว่าตอนนี้คณะราษฎรไปไกลถึงสถานทูตเยอรมัน สภากำลังคุยเรื่องคือวันนี้พูดตรงๆนะ ต่อให้สภาจะแก้รัฐธรรมนูญต่อให้นายกจะลาออก ดีไม่ดีสถานการณ์ก็ไม่จบหรอก อย่าคิดว่าพลเอกประยุทธ์ลาออกแล้วมันจะจบนะครับเพราะอะไรผมไม่ได้พูดเอง เพราะ ข้อเรียกร้องของคณะราษฎรมันไปไกลกว่านายกไปแล้วไปดูอะไรสวยๆงามๆนะครับหลายคนว่ากันแบบนั้นนะมาดูหัวข้อที่2โฟกัสมาแล้วก้าวร่วมราษฎรโต้อีกฝ่ายนิ่มๆมาแวะดูตรงนี้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ฝ่ายผู้ชุมนุมก็ชื่นชมและชื่นชอบ ดารานักแสดงสาวมากความสามารถคนนี้เป็นดาราเด็กมาตั้งนานแล้วนะครับ นั่นก็คือคุณโฟกัส จีระกุล เมื่อวานนี้ที่ แยกสามย่านก่อนเดินขบวนไปที่สถานทูตเยอรมัน นักข่าวก็ดูใครเนี่ยทำไมหน้าตาดีขนาดใส่หน้ากากเนี่ยนะเขาเรียกอะไรนะคุณผู้ชมออร่าออร่า ออร่ามันเปล่ง ดูก็รู้ว่าเป็นคนหน้าตาดีขนาดใส่หน้ากากปิดไปครึ่งหน้านะครับเล็งดีๆอ๋อนี่น้องโฟกัสนี่นะไม่แปลกเพราะที่ผ่านมาน้องก็ประกาศจุดยืนเคียงข้างการชุมนุมของคณะราษฎรมาโดยตลอดนะ แต่มารอบนี้เนี่ยเธอไม่ได้มามือเปล่าไงฮะคุณผู้ชมครับเธอทำหรือซื้อมาก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเป็นโบขาว ไปผูกเอาไปแจกให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ แยก นะก่อนจะเดินขบวนไปที่สถานทูต ทีนี้พอไปดูลีลาของโฟกัสจีรกุลเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่เบานะฮะ คือครั้งนี้เหมือนกับเธอปรากฏตัวอย่างเป็นทางการแล้วเขาเรียกว่าอะไรดีอะ Grand Opening Grand Opening ในพื้นที่การชุมนุมอย่างเป็นทางการ นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย Grand Opening อยู่ในโซเชียลมีเดียนะครับทีมงานของเราก็ไปตรวจสอบดูนะครับพบว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลามีใครเข้ามาด่าเธอใน คอมเมนต์เนี่ยนะครับเธอก็จะตอบแบบ มีมุกบ้างเชือดเฉือนบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นว่า ยูชังชาติขอแบนตลอดกาลอันนี้มีใครก็ไม่รู้นะฮะไปเม้นด่าคุณโฟกัสว่าเขาเป็นคนชังชาติเนี่ย โฟกัสก็เลยตอบกลับไปว่างั้นก็กินแบรนด์เยอะๆนะคะคือแบรนด์เนี่ยมันบำรุงสมอง <laughs> คือมันเป็นภาษาที่ คนสมัยนี้เขาด่ากันคือเวลาจะด่าใครว่าโง่ทั้งทีเนี่ยเขาก็ไม่ด่ากันตรงๆนะฮะคุณผู้ชมครับ เขาก็บอกว่าหัดกินปลาเยอะๆนะจะได้บำรุงสมองกินแบรนด์เยอะๆนะคือกำลังจะด่าว่าโง่นั่นแหละประมาณนั้นแต่เป็นการหลีกเลี่ยงการใช้ hate speech นะครับ หรือ บางคนก็บอกว่าจ้าดาราตกกระป๋องเจ้าตัวก็ตอบกลับว่าเป็นดาราตกปลาแทนได้ไหมคะ เห็นไหมฮะ คนก็ไปกันแน่กันแหนว่าตกกระป๋องไปแล้วโฟกัสก็บอกว่าตกปลาแทนได้ไหมล่ะคะ นี่ฮะ ก็เอามาให้ดูนะฮะเป็น grand opening หลังจากนี้เราคงได้เห็นคุณโฟกัสในพื้นที่การชุมนุมบ่อยขึ้น นะครับ เพราะว่า grand opening ไปแล้วและจริงๆเนี่ยการที่ศิลปินดารานักแสดงนะครับถ้าหากว่า จะประกาศจุดยืนทางการเมืองนะของตนเองไม่ว่าจะอยู่ข้างไหนก็ตามแต่ผมคิดว่า ก็ไม่ต้องทัวร์ไปลงกันหรอกนะครับก็ต้องให้พื้นที่คนอื่น แต่อย่าถึงขนาดต่อว่าต่อค้าน ตอบโต้กันด้วยความรุนแรงนะครับทุกคนมีสิทธิ์ไง นะ มีสิทธิ์ที่จะรักที่จะชอบอะไร เมื่อไม่ไปกระทบเสรีภาพของคนอื่น นะครับ อ่ะนี่โฟกัสนะครับคุณผู้ชมครับพูดถึงที่เยอรมันผู้ชายคนนี้ก็มาเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ หัวข้อเราก็คือผิด9ข้อหาศรีสุวรรณกลางตำราเคลื่อนขบวนไปสถานทูต ยังไม่ทันครบ24ชั่วโมงคุณศรีสุวรรณเนี่ยเขาเก่งมากนะคุณผู้ชมครับ คือม็อบเนี่ยไปถึงที่สถานทูตเนี่ยนะครับ แยกย้ายกันสักประมาณ3 ทุ่มกว่าๆปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นนะตอนเช้าเนี่ยคุณศรีสุวรรณเปิดตำรากฎหมายเลย ว่าม็อบเนี่ยนะผิดกฎหมายเนี่ย9ข้อหาด้วยกัน แกเก่งมากนะครับเร็วมากนะครับปกติหลายๆคนเนี่ยเห็นพฤติกรรมพฤติการเนี่ยนะครับต้องไปนั่งนึกต้องไปเปิดตำรา คุณศรีสุวรรณบอกว่า ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 6 นะฮะ องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับ ก็จะผิดตั้งแต่ ข้อหาที่1จนถึง ข้อหาที่9ผมอ่านที่สำลักเลยนะครับสะดุ้งอ่ะ ข้อหาที่1บอกว่าหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอันนี้ก็ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ข้อหาที่2เป็นกบฏนะฮะเนี่ย เป็นกบฏมาตรา113ข้อหาที่3ปั่นป่วนกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนอันนี้มาตรา116นะครับ ผมว่า3ข้อหานี้ก็ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดกันแล้วนะครับนี่ว่ากันตามตรงนะเพราะแต่ละข้อหาเนี่ย กบฏเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถึงขนาดประหารชีวิตหรือเปล่านะครับ ข้อหาที่4ก็คือมั่วสุมกันเกิน10คนขึ้นไปตามมาตรา215นะ ข้อหาที่5ก็คือกีดขวางทางสาธารณะมาตรา385ข้อหาที่6ก็คือการชุมนุมในที่สาธารณะ โดยไม่ได้รับอนุญาต ข้อหาที่7ก็คือกีดขวางทางจราจรพรบทางบกทั้งมาตรา114มาตรา148ข้อหาที่8ก็คือใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาต เป็นพระราชบัญญัติควบคุมการโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงพ.ศ. 2493 มาตรา4มาตรา9ข้อหาที่9ก็คือ ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา368จำคุก10วันปรับ 5,000 คุณผู้ชมครับและคุณศรีสุวรรณก็บอกนะว่าถ้าตำรวจไม่รีบจัดการเนี่ยก็จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา157ด้วย เหนื่อยคือจริงๆเนี่ยนะครับเอา3ข้อหาแรกเนี่ย ก็แย่แล้วนะครับ ข้อหาที่4ลงมาถึงข้อหาที่9เนี่ย เป็นเรื่องเล็กไปเลยอ่ะเพราะข้อหาแรกเนี่ยก็คือประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ข้อหาที่2ก็คือกบฏข้อหาที่3ก็คือปั่นป่วนสร้างความกระด้างกระเดื่องมาตรา116โอ้โหคุณศรีสุวรรณเนี่ยนะครับกางตำราพร้อมกับบอกตำรวจว่าถ้าตำรวจไม่ทำเนี่ยมีโอกาสติดคุกแต่1 ถึง 10 ปีนะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา157ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ไวจริงๆครับคุณศรีสุวรรณนะครับ จากเยอรมันไปที่อเมริกาบ้างฮะคุณผู้ชมครับเรามาช่วงข่าวต่างประเทศโอ้โหนี่หลายคนแซวนะว่าจะไปสถานทูตไหนอีกหรือเปล่านะครับเพราะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาคุณอุครับ คุณอุ คุณอุหฤทัยเดินทางไปชูป้ายที่สถานทูตสหรัฐอเมริกานะครับ ชักศึกเข้าบ้านอุมาแล้วชูป้ายสถานทูต USA ไม่ได้ไปยื่นหนังสือนะฮะสำหรับคุณอุหฤทัยม่วงบุญศรีเธอเดินทางไป ชูป้ายแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน เธอบอกว่าเดินทางมาเพื่อแสดงให้เห็นว่าต้องการให้เคารพกิจการภายในของประเทศไทย ซึ่งประเทศไทยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ที่ผ่านมาไทยเป็นมิตรประเทศกับสหรัฐมาโดยตลอดซึ่งวันนี้คนไทยแตกแยกทางความคิดเป็นอย่างมาก หากเป็นเรื่องการเมืองไม่เป็นไรแต่วันนี้ความมั่นคงสถาบันถูกนำมาโยงกับการเมือง อ้างว่าอยู่เบื้องหลังการทำรัฐประหารนั้นไม่เป็นความจริง เป็นเรื่องบิดเบือนการปฏิวัติที่ผ่านมาเพราะต้องการนักการเมืองไทยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่เมื่อนักการเมืองที่มาจากประชาธิปไตยไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมทหารจึงออกมาเพราะต้องการคืนความสงบปัจจุบันมีการโยงสถาบันมาโจมตีเพื่อให้คนไทยนั้นแตกแยกเราจะไม่มีการปะทะแต่จะรวมมวลชนเพื่อไม่ให้เกิดการจาบจ้วงอีกต่อไปโดยเร็วๆนี้เราจะรวมมวลชนเพื่อปกป้องสถาบันเป็นจำนวนมากทั่วประเทศทั่วทั้งแผ่นดินซึ่งในวันนี้เราต้องการออกมาพูดหน้าสถานทูต แล้วก็ชูป้ายเพื่อบอกโลกประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่สามารถให้ต่างชาติมาแทรกแซงได้อีกต่อไป นักข่าวถามมานะครับว่าการเดินทางไปยื่นหนังสือที่สถานเอกอัครราชทูตเยอรมันประจำประเทศไทยของกลุ่มราษฎรเมื่อวานนี้นี่เป็นอย่างไรคุณอุก็บอกกันนะครับว่ามันเป็นการชักศึกเข้าบ้าน มันเป็นการชักศึกเข้าบ้าน โอ้โหเมื่อวานเยอรมันวันนี้อเมริกาคุณผู้ชมครับ ก็ชัดเจนนะฮะสำหรับการแถลงหรือว่าการให้สัมภาษณ์ ของคุณอุ เหมือนกับพยายามจะบอกเป็นในหรือเปล่าว่าอเมริกาอย่าแทรกแซงไทยแต่คุณอุก็ไม่ได้พูดเต็มปากเต็มคำสักขนาดนั้นแต่คุณอุบอกว่าเฮ้ยอย่าแทรกแซงไทยอย่าแทรกแซงไทย แล้วคุณอุมาเคลื่อนไหวที่หน้าสถานทูตอเมริกามันก็คงคิดเป็น อย่างอื่นไปไม่ได้นะครับ นี่ฮะตอนนี้กลุ่มคนเสื้อสีเหลืองซึ่งต้องการแสดงถึงความจงรักภักดีเนี่ยนะครับก็เคลื่อนไหวทุกวันเลยนะครับทั้งกรุงเทพต่างจังหวัดวันนี้มีทั้งที่สวนลุมนะครับและเดี๋ยววันที่30พฤศจิกายนก็จะมีการเดินทางไป รับเสด็จที่พระบรมมหาราชวังกันด้วย นะ มาดูหัวข้อที่5ครับลงประชามติเอาไม่เอาประยุทธ์ครั้งแรกของโลกอันนี้เรื่องใหญ่ อันนี้เรื่องใหญ่แล้วก็เป็นสถานการณ์ในสภาที่ผมจะได้สรุปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบ คุณผู้ชมเป็นอย่างนี้สภาตอนนี้นะครับ สภาตอนนี้เนี่ยนะ สรุปเลยนะ ฝ่ายค้านก็ไล่ประยุทธ์ ฝ่ายประยุทธ์ก็อวยประยุทธ์ ฝ่ายค้านไล่ประยุทธ์ฝ่ายประยุทธ์ก็อวยลูกพี่ ตอนนี้ในสภามีประมาณนี้ และที่จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกก็คืออาจจะมีสวสสหรือว่าสวบางกลุ่มนะครับ ไป พูดเกี่ยวกับ คนที่ชุมนุมอยู่ ว่าเป็นพวกที่อยู่เบื้องหลังต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศชาตินู่นนี่นั่นไปไกลเลยนะครับ มันก็เลยทำให้ภาพของสภาเนี่ย นะ ไม่ไล่ประยุทธ์ก็อวยประยุทธ์แล้วก็ด่าผู้ชุมนุมมีเท่านี้เองครับ มีเท่านี้ เอาละเดี๋ยวพูดไปจะหาว่าเอ้ยไม่ฟังอย่างละเอียดนี่ มีเหมือนกันคนที่พยายามจะหาทางออกทางออกที่ว่านี้ต้องเป็นข้อเสนอข้อเสนอนั้นมีอะไรบ้าง หนึ่งให้พลเอกประยุทธ์ลาออก อันนี้เบสิกอยู่แล้ว สองให้ยุบสภา สามต้องแก้รัฐธรรมนูญซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าแก้นะเดินหน้า3วาระรวดจนถึงเดือนธันวาเลยแต่มันก็จะมีคำถามตามมาว่าแล้วแก้แบบไหน แล้วแก้แบบไหนอย่างไร หรือบางคนก็เสนออย่างคุณจุรินทร์เนี้ยประชาธิปัตย์เสนอให้ตั้งกรรมการสมานฉันท์ มันยังสมานฉันท์กันได้อยู่อีกหรือไม่ และ อีกอันหนึ่งจู่ๆพลเอกประยุทธ์ก็ พูดให้คิดขึ้นมาว่า ลองไปดูสิ มันจะทำประชามติถามคนทั้งประเทศได้ไหมว่าเอาหรือไม่เอาผมเนี่ย เอาหรือไม่เอานายกเนี่ย แต่ก็โดนเบรกโดยคุณวิษณุนะคุณวิษณุบอกว่าเฮ้ยกฎหมายประชามติเนี่ยเขาไม่ให้ถามเป็นเรื่องรายบุคคล เขาให้ถามเป็นประเด็นพลเอกประยุทธ์ก็บอกต่อว่างั้นก็ลองไปอแดปคำถามดูสินะครับ ไม่ต้องใช้ว่าเอาพลเอกประยุทธ์ได้ไหม เอาอะไรเป็นเชิงสัญลักษณ์อะ แต่ให้รู้มันแทนคนนั้นแทนคนนี้ได้ไหม อ่ะเดี๋ยวก็ไปคิดกัน ผมก็เลยเอามาถามคุณผู้ชม คุณผู้ชมว่าโอเคไหมล่ะหรือไม่จำเป็นแล้วพลเอกประยุทธ์ลาออกไปดีกว่าหรือเอาไหมให้คนทั้งประเทศเนี่ยเอาแบบถ้ามีอายุเกิน18ปีขึ้นไปหรือต่ำกว่านั้น ไปลงประชามติกันเลย เอาหรือไม่เอาพลเอกประยุทธ์ ครั้งแรกของโลก ครั้งแรกของโลก ถามว่าทำไมต้องครั้งแรกของโลกคุณผู้ชมครับเพราะว่าวันนี้คุณสุทินคลังแสงเนี่ย ตอบคำถามนักข่าวเรื่องนี้คือนักข่าวไปสอบถามคุณสุทินคลังแสง ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือว่าวิปฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ บอกว่าถ้าทำแบบนั้นจริงเนี่ยนะ มันจะเป็นประเทศแรกในโลกที่จะทำประชามติ กลไกประชาธิปไตยมีอยู่แล้วใครจะลาออกหรือไม่ลาออกก็ไม่เห็นประเทศใด ต้องมาทำประชามติถ้าคิดว่าประชาชนยังมีเสียงก้ำกึ่งกันอยู่ผู้นำที่ดีถ้าต้องการ save สังคม save ประชาชนตัดสินใจลาออกก่อนก็ได้แต่ถ้าคิดว่าประชาชนอีกฝ่ายยังอยากให้อยู่ก็ลงเลือกตั้งใหม่เดี๋ยวเขาก็เลือกกลับมาเองการทำประชามติที่ดีคือการเลือกตั้ง ไหนบอกว่าการทำประชามติมันเปลืองเงิน หากทำประชามติเรื่องอื่นก็พอฟังได้แต่ทำประชามติว่าลาออกหรือไม่ลาออกรัฐธรรมนูญยังต้องตีความว่าการทำประชามติเกี่ยวกับบุคคลรัฐธรรมนูญไม่ให้ทำ ก็เหมือนแบบที่นายไพบูลย์นิติตะวันเสนอให้ทำประชามติควรให้มีม็อบหรือไม่มีม็อบก็ยิ่งไปกันใหญ่ประชามติต้องทำภายใต้รัฐธรรมนูญอย่าไปถามอะไรที่ขัดรัฐธรรมนูญการชุมนุมเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญยอมรับสิทธิขั้นพื้นฐานจะไปทำประชามติไม่ได้ก็เหมือนกับการทำประชามติลาออกหรือไม่ลาออกเขาไม่ทำกันหรอก คุณผู้ชมแหละฮะมีความคิดเห็นว่าไงเอาไหมทำประชามติเอาหรือไม่เอาพลเอกประยุทธ์ แต่หลายคนก็ออกมาท้วงติงนะครับว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเขาทำไม่ได้แต่พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าลองไปศึกษาดูสิ เผื่อมันมีการอะแดปคำถาม นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับของการเมืองไทย อ่านข่าวไปอ่านข่าวมาก็ยังไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตหรือว่าทางออกของประเทศไทยเนี่ย จะเป็นอย่างไร งานนี้ต้องติดตามและก็จับตากันแบบยาวๆเลยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม .com กลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ